สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ และคลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงความรักให้กับชาวราศีตุลค่ะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ 2565 นั่นเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ การดูดวงแบบนี้คือการดูดวงแบบ general reading นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ จะดูกับโบก็ได้หรือหมอดูท่านอื่นก็ได้ ก็มีความถูกต้องแม่นยำเหมือนกันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูในคลิปนี้ของช่อง MuMinimal นะคะ คลิปของเรานะคะจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน 1 คนโสด 2 คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และ 3 คนมีคู่นะคะ ในเดือนนี้โบอาจจะไม่ได้เปิดไพ่เหมือนหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะ เนื่องด้วยภารกิจงานหลวงที่ค่อนข้างรัดตัวโบมากๆนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกของหลานชายในบ้านต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็จะเป็นการเปิดหน้าไพ่แล้วก็วิเคราะห์ผ่านหน้าไพ่เลยนะคะ เป็นการสคริปต์คลิปนิดนึงนะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดค่ะ มาดูกันที่คนโสดนะคะ ชาวราศีตุลค่ะ ในเดือนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ คนลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ของคุณไม่ก็เขานะคะ อาจจะเป็นวันศุกร์ค่ะ วันพุธ แล้วก็วันอาทิตย์ แล้วก็ชาวราศีเมษนะคะ มาดูกันนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คนโสดชาวราศีตุลนะคะ โบมองว่ามี energy ของแบบเด็กเข้ามาหานะคะ <laughs> คนมีความรักนะคะ อาจจะทำให้หน้าเด็กลงมานิดนึงนะคะ <laughs> อยากจะร้องเพลงแต่ก็กลัวเพี้ยนนะคะ อาจจะเป็น energy ของคนที่มีความเป็นเด็กก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ ติดต่อสื่อสารเข้ามาหาคุณนะคะ แต่มองว่าแนวโน้มไปในทางที่แบบเด็กกว่านะคะ ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เคยตรงท้ายตรงสเปคนะคะ เป็นคนในอุดมคติของคุณ แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันมานานอยู่ดีก็จะเข้ามาติด คือปุบปับเข้ามาแบบติดต่อแบบเฉียบพลันกระทันหัน คุณยังแบบทำงานอยู่เลยอะค่ะ บางทีเขาอาจจะแบบทักไลน์เด้งไลน์ผ่านโซเชียลออนไลน์เข้ามาหาคุณแบบคุณไม่ทันตั้งตัว คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อน ไหนขอดูเพิ่มเติมสิว่าความรักในเดือนนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างโบมองว่าเขาน่าจะมีการพยายามนะคะ เข้ามาติดต่อ เขาน่าจะคอยส่องคอยดูคุณอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาติดต่อหาคนโสดนะคะ ชาวราศีตุลในเดือนนี้ เขามีเกณฑ์ที่จะแบบอยากจะนัดหมายเดินทางให้มาเจอกัน อยากจะได้มาพบปะเจอคุณอีกครั้งนะคะ อารมณ์แบบประมาณนั้นเลยนะ Hangman Temperance โบยังการันตีนะ แล้วโบก็ยังแน่ใจว่าน่าจะเป็นคนเก่าๆ คนที่เคยเจอ คนที่เคยวนๆเวียนๆกันอยู่ในชีวิตคุณนั่นแหละนะคะ คือหลังจากที่เขานิ่งเขาเงียบมานานอ่ะ เขาน่าจะเริ่ม take action สื่อสารบอกอะไรคุณบางอย่างว่าเขาอะยังไม่ได้ตัดคุณออกไป ยังมีคุณอยู่ในความคิดนะคะ ยังเห็นคุณเป็นโอกาสในเรื่องของความรักดีๆ เขายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่อยากให้มันจบ นะคะ เขาเลยเลือกที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณนะคะ คนโสดชาวราศีตุล การที่ไม่มีคุณมันทำให้เขารู้สึกเขาไม่ได้รับรู้ความรักอะไรเลยนะคะ มันยังเป็น7ดาบ เอ้ย 7คทาด้วยนะ เขารู้สึกแบบแย่กับการที่ไม่มีคุณน่ะ เขาเลยคิดค่ะ คิดแล้วก็วางแผน ที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณนะ ทีนี้ดูหน่อยนะว่าเขาติดต่อกลับมาเขาเนี่ย เขาจะ คุยแบบไหน ทำยังไง ดูแนวโน้มความสัมพันธ์ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น อยากจะแบบ คุย อยากจะพูด อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณอ่ะ เขาน่าจะวางแผนมานานแล้วพอสมควร สามดาบ แต่มันก็ยังมีคำพูดที่ไม่เข้าหูกันอยู่ดีนะคะ มีการใช้คำพูดที่ไม่เข้าหูกัน มีการใช้คำพูดที่ไม่น่ารักใส่กันน่ะ ไม่รู้ทำไม หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบในบุคลิกของเขาแล้ว หรือว่าแบบไม่โอเคกับบุคลิกของเขาแล้วนะ ตัวคุณเองคุณรู้สึกแบบความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้อะ ถ้าจะไปต่อจริงๆอะ คงต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งอะ ในการดูเขา ในการแบบ สังเกตเขาว่าเขากลับมาครั้งเนี้ยจะโอเคจริงๆใช่ไหม คุณยังรู้สึกกลัวแล้วก็กังวลกับเรื่องที่เคยเสียใจมาก่อนนะคะ โอเค ก็ดูไปนะว่าเขาจะเข้ามาแบบไหน เข้ามายังไง แต่โบรู้สึกว่าเขาก็พยายามจะแบบ เข้ามาแบบเฉียบพลันกะทันหันนะ ปุบปับแบบ เหมือนอยู่ดีเงียบหายไปแล้วปุบปับก็จะแบบจะเข้ามาจะให้อยากให้มันชัดเจน อยากจะให้แบบเข้ามาคบเลยอะไรเงี้ย ซึ่งคุณน่าจะไม่โอเค เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วก็สแกนเขาคนนั้นนิดนึงนะคะว่าคุณโอเคเขาจริงไหม โอ้เขายังเป็นคนที่คุณรักอยู่จริงๆหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ ไพ่ออราเคิลมาบอกว่า love yourself ค่ะ คุณยังมีความรักตัวเอง คุณยังมี area คุณยังมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ มันเป็นเหมือนช่วงจังหวะที่มันมีแรงดึงดูด มีเสน่หาให้แก่กันและกันน่ะแหละ เขาเลยยังคิดถึง และยังวนเวียนกลับมานะคะ ยังมีบางเรื่องที่ยังค้างคาใจที่เขายังอยากพูด ยังอยากปรับความเข้าใจกับคุณอยู่ มาดู Oracle เนาะ ออกมา ให้คำแนะนำว่ายังไงนะคะ ความรักค่ะ มันยังเป็นความรักที่ต้องใช้ความอดทน ใช้ความซื่อสัตย์เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องผ่านอุปสรรคไปได้ ถ้าคุณพร้อมที่จะลุยกับความรักครั้งนี้ คุณก็ต่อให้มันมีอุปสรรคแค่ไหนอ่ะ มันก็ยังสามารถที่จะประคับประคองกันไปได้ ความฝันในเรื่องของความรักนะคะ ความรักมันไม่ใช่แค่ความฝัน ความฝันคืออนาคต ถ้าเราอยากได้ความฝันมาเป็นอนาคต เราต้องมีความพยายามใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูด เอาอนาคตดีๆ ความฝันจะเป็นความจริง ถ้าคุณตั้งใจแล้วก็พยายามสร้างแต่แรงดึงดูดดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เข้ามาแล้วมันก็จะดึงดูดความรักดีๆ พลังงานดีๆ เข้ามาหาคุณ ความรักยังมีพลังงานสามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลานะคะ ความรักเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่จะ สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ต่อให้มันเป็นไปไม่ได้มันก็จะสามารถเป็นไปได้นะคะ ความรักที่มันแบบ ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นพลังงานที่ สามารถ เปลี่ยนคนคนหนึ่งจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นและมั่นใจในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ใน ของราศีกันในเดือนนี้นะคะ โบรู้สึกว่าพลังงานและ energy หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณก่อนนั้นเนี่ยนะสำหรับในเคสนี้นะคะ น่าจะเป็นเคสเกี่ยวกับคนคุยเก่าคนรักเก่าที่วนกลับมาแล้ว status มันยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ มันเป็นคนเก่าๆ energy ของเพื่อนเก่าก็ได้นะ คือบางคนอาจจะไปมีการ contact กับเพื่อนเก่านะคะ คนคุยเก่านะคะ เป็นคนที่เคยวนๆเวียนๆหรือเคยเห็นหน้าค่าตากันมาแล้วนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งคุณน่าจะคุยกันมาสักระยะนะคะ แล้วก็มีการได้พูดคุยอะแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้ยกระดับไปในเรื่องของการชัดเจนนะคะ หรือว่าในเดือนนี้น่าจะมี energy ของคนเก่านะคะ ไม่ได้ฟันธงอาจจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าที่ไม่ได้คุยกันมานานแล้วนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เคยเห็นหน้าค่าตาแล้วคุณก็ไม่ได้คิดว่าเขาคนนั้นอะจะ เข้ามาคุยกับคุณนะคะ ซึ่งคุณก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกว่ามันแบบเป็นความรู้สึกว่าเขาน่าจะมีความรู้สึกดีนะคะ มีความพยายามทำงานในความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้คุณรับรู้ได้ว่าเขาเข้ามาจีบเขาเข้ามาชอบ แล้วก็แบบได้แต่คุยๆแล้วก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ มันเหมือนเป็นแบบเป็น new start นะคะ โอเคโบลืมนะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขานะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษค่ะ ราศีตุล ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีมีนนะคะ โอเค ชอบลืมอยู่เรื่อยเลย <laughs> นะคะ น่าจะเป็น energy ประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูหน่อยนะว่าความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไงต่อ ขออภัยขยาย บัวรู้สึกว่าเขาคนนั้นนะคะที่เข้ามาเนี่ยน่าจะเข้ามาแบบเฉียบพลันกระทันหันเลยอะคนที่คุณนึกถึงหรือคนคุยความสัมพันธ์ชัดเจนที่ถามถึงนะคะเขาเข้ามาแบบเฉียบพลันกระทันหันนะแต่ว่าเขาน่าจะแบบ เหมือนพยายามค่ะพยายามเริ่มต้นพยายามสตาร์ทใหม่พยายามจะ ประสานความสัมพันธ์ในสิ่งที่เคยเป็นปัญหาหรือว่าแย่ไปแล้วนะคะเขาเข้ามาแบบ คิดนะคะแล้วก็วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าเขาจะเข้ามาติดต่อสื่อสารแล้วก็พยายามเข้ามาทำคะแนนทำเกณฑ์ กับคุณมากๆนะคะประมาณนั้นนะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ยังจะแบบ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ยังเป็น 50-50 อยู่ บางคนนะคะอาจจะเป็นคนที่รู้จักเป็นคนในทำงานนะคะเป็นคนที่มีหน้าที่การงาน ดีนะคะมีคนนับหน้าถือตาหรือว่าเป็นคนที่อายุเยอะกว่านะคะประมาณนี้นะเคยผิดหวังกับความรักมาแล้วนะคะก็เลยเหมือน <tsk> คิดถึงคุณวนลูปนะคะกลับมาหาคุณอีกประมาณนี้นะ โบรู้สึกว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะจบลงไปน่าจะมีเรื่องของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ๆก็เทค่ะทิ้งความสัมพันธ์นี้ไปเลยนะคะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเลยโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวไม่พูดไม่จาไม่อะไรใดๆนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้คุณรู้สึก ไม่โอเคอ่ะอยู่ดีจะจบก็จบอยู่ดีจะไปก็ไปอยู่ดีๆจะมาก็มาอะไรประมาณนี้นะคะในครั้งนี้คุณก็ค่อนข้างที่จะต้องตั้งรับเขาอยู่พอสมควร คุณน่าจะได้แต่ดูเชิงนะคะได้แต่อยู่เชิงถามว่ารับโอกาสความรู้สึกของเขามาไหมพูดคุยกับเขาไหมโบมองว่าคุณน่าจะมีโอกาสให้โอกาสได้พูดได้คุยกับเขาอะแต่ถามว่าคุณเทใจลงไปขนาดนั้นไหมไม่ <coughs> นะคะขอโทษทีนะ คุณน่าจะแบบว่ายังรู้สึกผิดหวังแล้วก็ยังรู้สึก โอ้ไม่โอเคกับสิ่งที่เขาทำในอดีตนะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่สับสนน่ะคุณเลยน่าจะยังตั้งกำแพงเราก็ได้แต่อยู่นิ่งๆถามว่าเขาคนนั้นเข้ามาดีหรือไม่ดีคะ ดีโบมองว่าเขาเข้ามาดีนะคะเพจถือถ้วยเขาเข้ามาดีค่ะแล้วก็พยายามขยันเดินหน้าทำความสัมพันธ์กับคุณนะเขาน่าจะแบบชอบคุณน่ะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมา ที่เขาแบบหายไปหรือว่าอยู่ไปอ่ะมันรู้สึกไม่โอเคเลยอ่ะเขาน่าจะคิดถึงคุณแล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นโอกาสดีๆสำคัญในชีวิตนะหรือแม้กระทั่งบางทีมันก็แบบเหมือนกลัวคำพูดกลัวเอฟเฟกต์ว่าถ้ากลับมาแล้วอ่ะ คุณจะไม่โอเค แต่เขาก็เลือกค่ะแล้วก็วางแผนมาแล้วว่าจะเข้ามาเดินหน้า พยายาม ทำความสัมพันธ์เนี่ย ให้มันดีขึ้นอีกครั้งนะ มาดูออราเคิลค่ะ โบมองว่าการที่วนๆเวียนๆกลับมาอีกครั้งนะคะ ของโจทย์เก่าคนคุยเก่าเหล่านี้น่าจะเป็นในเรื่องของบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเป็น past life relationship นะคะ คือคู่ในอดีตชาติเหมือนต้องวนกลับมาเจอกันอีก วนกลับมามีแรงดึงดูดกลับมาเหมือนกันนะคะ การมีปัญหาที่เกิดขึ้นนะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ เพราะว่ามันอาจจะยังมีความคิดเห็นหรือว่ามีความจริงบางอย่างที่ยังไม่ได้พูดคุยหรือว่าเปิดเผยกันสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่เนี่ยออกมาการันตีอีกรอบหนึ่งโบมองว่ามันจะมีการคืนดี มีการ return มีการปรับความเข้าใจ มีการได้กลับมาวนกลับมาพูดคุยอีกครั้งนะคะ ไพ่ใบนี้คือการคืนดีนะ มาดูไพ่คำแนะนำค่ะ อยากจะให้คุณเข้ากลับไปโฟกัสในจุดเริ่มต้นของความรักนะคะ ว่าความรักจริงๆแล้วว่ามันเกิดจากตรงไหน เรารู้สึกดีกับสิ่งไหนแบบไหน ความรักที่ดีมันจะเป็นความรักที่แบบ เหมือนความรักที่ดีในความคิดของคุณอะมันเป็นแบบไหน คุณชอบคุณโฟกัสเขาในสิ่งแบบไหน Shift your focus back to love นะคะ มองกลับไปที่จุดเริ่มต้นของความรักนะคะ ว่าความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมีความรู้สึกดีแค่ไหนนะคะ Act up for your โบรู้สึกว่าความรักอะเขาน่าจะพยายามนะ คือเหมือนกับความรักอะ มันควรจะมองเห็นตัวตนของกันและกันนะคะ ต่อให้เขาไม่มีอยู่ไกลอยู่ห่างไกล เหมือนสุดท้ายเราก็ควรที่จะให้ความสัมพันธ์แล้วมองเห็นตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ New Love ค่ะ โบมองว่าโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ การมีความรักใหม่ๆ การได้เหมือนมีบทเรียนในเรื่องของความรักใหม่ๆ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงนี้นะคะ โอเค เราไปต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ มาค่ะ คนมีคู่ชาวราศีตุลในเดือนนี้นะคะ มาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะคะ หรือเขานะ อาจจะเป็นพิจิกค่ะ มิถุน ใช่ <laughs> มิถุน เมษค่ะ แล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ โอเค เรามาดูกันต่อนะ ว่าความรักของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักในเดือนนี้ของคุณเนี่ยโบมองว่า มันอาจจะมีในเรื่องของปัญหา นะคะ การ มีปัญหา ถ้าพูดกันในแง่ร้ายเลยจริงๆอะปัญหาในเรื่องของมือที่3นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง มีปัญหาจากบุคคลอื่น บุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้คุณมีปัญหา มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ มันไม่เชิงว่าทะเลาะอะ แต่มันกลายเป็นว่ามันเป็นปัญหาแบบ จุกจิกกวนใจ นะคะ เข้ามาทำให้คุณต้องตัดสินใจว่า เราจะเดินหน้าต่อไปยังไงดีนะคะ คือเหมือนการมีปัญหากันในเรื่องของก่อนหน้านี้มันมีคนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันมีการพูดความจริง ไม่พูดความจริงให้อีกฝ่ายหนึ่งฟัง แล้วพอมันเกิดปัญหาปุ๊บอะแล้วมันต้องช่วยกันแก้ไขอะมันเลยกลายเป็นว่ามันเลยต้องมีการตัดสินใจ เป็นอะไรที่หนักใจขึ้นมาพอสมควรแล้ว แต่ว่าในเดือนนี้คุณน่าจะตัดสินใจได้ คุณน่าต้องมีการวางแผนร่วมกันนะคะ เหมือนเอาจริงๆอะปัญหามันก็ค่อนข้างที่จะแบบ เป็นปัญหาที่ต้องแก้กันในระยะยาว เป็นปัญหาที่ต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่ง ซึ่งคุณก็ไม่ได้ enjoy กับปัญหาที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่ นะคะ อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ หรือว่ามีบุคคลอื่น ซึ่งเป็นบุคคลธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้โบขอดูขยายความนิดนึงนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง The Hangman ในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นอะโบมองว่าคุณน่าจะแบบต้องใช้ความคิดตกผลึกในความคิดของตัวเองหนักมากๆนะคะไพ่มันตามด้วย10เหรียญนะคะคุณต้องหาทางออกหาทางแก้ไขในหลายๆรูปแบบในหลายๆทางมากพอสมควรคุณค่อนข้างที่จะแบบคิดไม่ตกเลยค่ะ เรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่คุยกันแล้วอะค่ะมันก็ยังดีลกันไม่ลงตัวมันยังเกิดความเสียใจอะ ถ้าเป็นเรื่องของมือที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะ ถ้าโบย้ำนะคะว่าเป็นบางคู่มันอาจจะไม่ใช่ทุกคู่ที่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะไพ่มันเป็น general reading มันคือดวงโดยรวมเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหาในเชิงแบบนี้อยู่นะคะ คุณน่าจะมีการพูดคุยเจรจาติดต่อสื่อสารกันแหละนะคะ พยายามแหละ แต่ว่ามันก็ยังดีลไม่ลงตัว คุณน่ะน่าจะพยายามให้โอกาสนะคะ พยายามให้โอกาส ให้ความรู้สึกดีๆ ให้มิตรภาพดีๆ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันซอฟต์ที่สุดเท่าที่จะมากได้ละ แต่ว่ามันก็เหมือนความรู้สึกมันพังไปแล้วอะค่ะ มันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักในการ reunion แต่ถามว่าคุณแบบกับเขาว่าความสัมพันธ์มันจบเลยไหม พังลงไปเลยไหม มันอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะ ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นอะคุณน่าจะแบบ มันพังแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วแหละ แต่ว่ามันอาจจะต้องยังเดินหน้าต่อไป มันอาจจะยังประคับประคองกันไปได้ เอาจริงๆอะโบรู้สึกว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาก็น่าจะยังโอเคกับการที่มีคุณในชีวิต ยังโอเคกับการที่ยังมีคุณอยู่ข้างๆในชีวิตอยู่ คือเขารู้แหละว่าสิ่งที่เขาทำมันทำให้คุณคิดมากวิตกกังวลอะแต่ว่าถ้ามันผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นคนใหม่ ให้เป็นคนที่ดี ให้คุณไม่เสียใจ แล้วก็พร้อมที่จะไม่สร้างปัญหาต่างๆเข้ามาให้คุณต้องคิดมากหรือวิตกกังวลอีกนะคะเนี่ยไพ่มันขึ้น3ดาบเขารู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่โอเค ยังไงเขาก็ยังเห็นคุณเป็นความรักที่มีความมั่นคงชัดเจนกับเขา เขายังมีความรักความคิดถึงความเป็นห่วง ความเห็นว่าคุณเป็นคนสำคัญอยู่ดี จับมือกันให้แน่นๆเลยนะคะเดือนนี้ อุปสรรคต่างๆมันมีเข้ามาถาโถมตลอด มันต้องไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนต่างๆมากมายนะคะ การที่มันมีความวุ่นวายเราควรที่จะควบคุม อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง แก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง การอยู่นิ่งๆในแอเรียของตัวเองนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่น มาดู Oracle ค่ะ ออกมาบอกว่าอะไรบ้าง บางครั้งนะคะ บางความสัมพันธ์ที่มันมีเข้ามา มันอาจจะเป็นแค่ความลุ่มหลงค่ะ เป็นความรักชั่วคราว เป็นความรักที่แบบเข้ามาแบบแรกๆก็ดูดี แรกๆก็ดูน่าสนใจ แต่ไปๆมามันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ในเดือนนี้นะคะ คุณต้องมีศรัทธาในความรักนะคะ การไปขอพร การไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะทำให้คุณสบายใจมากขึ้น การไปทำบุญนะคะ การศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างนะคะ ก็อาจจะได้รับพรดีๆกลับมาด้วยก็ได้นะ มาดูไพ่ Oracle ออกมาบอกว่าอะไรบ้างนะคะ การเห็นอกเห็นใจในสิ่งรอบข้าง การเห็นอกเห็นใจในคนอื่น การให้โอกาสคนอื่นนะคะ เป็นสิ่งที่เราควรพึงมีนะคะ ที่จริงแล้วเขาควรจะต้องเห็นอกเห็นใจเราด้วยซ้ำนะคะ การย้ำในเรื่องนี้ การเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์ True Love ค่ะ ความรักที่แท้ เป็นรักแท้นะคะ True Love แปลว่ารักแท้นะ รักแท้ค่ะ มันจะมีอุปสรรค แต่ยังไงก็จะมีการ reunion กลับมาหากันอยู่ดี ถ้าทั้งคู่เป็นรักแท้ซึ่งกันและกันนะคะ Touch on your heart light นะคะ การเปิดหัวใจ การเปิดใจรับ การเปิดใจมองสิ่งต่างๆ ได้อย่างกว้างๆ มองให้ชัด มองให้ลึกลงไปว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เราเป็นอยู่มันคืออะไร การใช้หัวใจในการดูนะคะ การใช้เหตุและผลมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึง เพราะมัน support และเหตุและผล แต่การใช้หัวใจในการคิดก็จะอีกเรื่องนึงนะคะ ซึ่งมันจะตัดสินใจได้ต่างกันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นลองคิดวิเคราะห์ด้วยหัวใจคุณดูดีๆนะคะ แล้วปัญหาเหล่านี้ก็จะผ่านไปได้นะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ ทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์กดการติดตามนะคะ ในทุกๆเดือนที่ผ่านมานะคะ ใครที่เข้ามาดูเรายังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง MuMinimal ด้วยนะคะ โบก็จะพยายามทำคลิปรายเดือนเนาะ แล้วก็ทำคลิป pick a card pick random มาให้เพื่อนๆได้เล่นกันอยู่เสมอๆนะคะ วันนี้ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะ วันนี้โบไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย